คุณดันจินี่เขาเป็นใครกันแน่
นี่นายนะ
เว้ยคุณดันจิ
คอยตามติดฉันทั้งวันเลยไม่ใช่หรือไง
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ รู้ตัวด้วยสินะครับ
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจนะคงหลงเสน่ห์ฉันเข้าล่ะสิท่า
เปล่าคือว่า
บอกว่าไม่เป็นไร ลูกผู้ชายดันจิจะขอรับผิดชอบเป็นคู่ร่วมเดินทางของนายเอง
ผมเป็นผู้ชายนะครับ
รู้อยู่แล้วนะ
เฮ้ย
อ๋อ ลูกพี่กับยูยุเหรอ
ใบไม้ติดนะครับ
โอ้ thank you
โห ไม่จริงนะ หรือว่า ไม่จริงนะ
งั้นก็ไปกันเถอะ
เว้ย
ไม่เบาเลยนี่
ครับ
แล้วมีธุระอะไรล่ะ
ฮะ
ที่ตามฉันมาก็เพราะว่ามีธุระด้วยใช่ไหมล่ะ
นั่นก็คือว่า
อะไรเล่าไม่มีหรือไง
เปล่าที่จริงแล้ว
<laughs> นายตอนแต่งหญิงเนี่ยยังพูดมากกว่านี้อีกมั้งเนี่ย
ไม่หรอกครับ
ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วล่ะคืนนี้เนี่ย
ก็บอกว่าอย่างไงครับ
<laughs> น่ารักจริงๆ
คือว่า
โอ้เฮ้ย
เมื่อคืน มันตื่นเต้นมาก จนนอนไม่หลับเลย คือว่า
หาย เฮ้ย
มันสุดยอดมากเลย
ฮะ เฮ้ย
คุณดันจิผมรู้สึกร้อนไปหมดเลยล่ะครับ
งานเหรองานเหรอแล้วร้อนนี่คือร้อนแบบไหนกันล่ะ
แบบว่าตอนแรกก็โดนลุกอยู่แล้วจู่ๆมันก็กลับตาลปัตรในชั่วพริบตาเลย
โอ้โห นี่ตอนกลางวันไปคุยเรื่องอีท่าไหนมาล่ะเนี่ย
<laughs> ให้พูดตรงๆนายเองก็อยากทำเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
โอ้โห โอ้ย โอ้ย
ครับ สาบานเลยครับ
สายตาแบบนั้นบรรยากาศแบบนี้ไหนจะคำสาบานอีก กาและเชียวไม่ผิดแน่
ดีละงั้นไปกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ ไปไหนเหรอครับ
ของมันแน่อยู่แล้ว
ฮะฮะ
ก็ต้องไปแนะนำตัวกับทุกๆคนยังไงล่ะ
แนะนำ
ครับรบกวนด้วยนะ
เอ้ย
ขอบคุณสำหรับอาหาร
ครับ ขอบคุณสำหรับอาหารครับ
โกหกใช่ปะ นี่ถึงขั้นพาไปแนะนำตัวกันเลยเหรอ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย